สำหรับอลูเม็ทไอคอนิกจะตอบโจทย์เรื่องความแข็งแรง สามารถรองรับบานที่สูง เนื่องจากในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยแรงลมจะแรงมากกว่าปกติ ชุดตลาดถามว่าใช้งานได้ไหมชุดตลาดก็ใช้งานได้ครับ แต่อาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องความแข็งแรง เราต้องพูดความจริงกับลูกค้า ถ้าเราอธิบายสินค้าไม่ตรงกับความต้องการลูกค้าเนี่ยเราจะมีปัญหาในระยะยาว สวัสดีครับผมจิรวัฒน์เชียงจันทร์ชื่อเล่นชื่อแอร์นะครับมาจากสมุยรุ่งเรืองอลูมิเนียมแอนด์กลาสครับผม สินค้าอลูเม็ทผมสำหรับผมแล้วผมคิดว่าสินค้าที่มีความทันสมัยตอบโจทย์การใช้งาน สามารถต่อยอดทางธุรกิจได้ เช่นเสริมพวกมุ้งนิรภัย เสริมระบบ multi-point lock รองรับบานเป็นอาคารสูงได้ทำบานที่สูงเกินมาตรฐานทั่วไปได้ ชุดตลาดถามว่าใช้งานได้ไหมชุดตลาดก็ใช้งานได้ครับแต่อาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องความแข็งแรง ไม่สามารถรองรับที่กระจกได้หนา ใส่ระบบ multi-point ไม่ได้อะไรประมาณนั้นครับผม สำหรับอลูเม็ทไอคอนิกจะตอบโจทย์เรื่องความแข็งแรง สามารถรองรับบานที่สูง เนื่องจากในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยแรงลมจะแรงมากกว่าปกติ แล้วก็กลุ่มที่เราทำงานให้ประจำเนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าต่างชาติ ซึ่งเขาค่อนข้างจะมีความต้องการประตูต่างที่แข็งแรง รองรับที่กระจกหนา ผมว่าสำคัญที่สุดคือ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ สอง เราต้องพูดความจริงกับลูกค้า ถ้าเราพูดความจริงหรือพูดอธิบายสินค้าไม่ตรงกับความต้องการลูกค้าเนี่ยเราจะมีปัญหาในระยะยาว อย่างเช่น ถ้าลูกค้าบอกต้องการความสูงที่มันเกินที่ว่าสินค้าที่มันจะรองรับได้ เราควรจะอธิบายความเป็นจริงในสิ่งที่สินค้าว่ามันรองรับได้แค่ไหน อย่างเมื่อสเปคสินค้าสูงได้แค่สามเมตร แต่ลูกค้าต้องการบานที่ห้าเมตร เราก็ต้องอธิบายไปเลยว่า ไอ้สิ่งที่คุณต้องการน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรือได้ควรจะเป็นลักษณะแบบไหน พูดความจริงให้มากที่สุด ทางร้านบริการติดตั้งประตูหน้าต่างทั่วภาคใต้ครับผม ตั้งแต่ชุมพร สุราษฎร์ นครศรี กระบี่ ภูเก็ต เน้นงานเป็นพวกวิลล่า พูลวิลล่า โรงแรม อาคารทั่วไปครับผม ติดต่อได้ทางเพจของหจก.สมุยรุ่งเรืองอลูมิเนียมแอนด์กลาสครับผม หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หก สอง สาม เก้า เจ็ด ครับ หน้าร้านอยู่ที่อำเภอเกาะสมุย อยู่ที่ตำบลแม่น้ำครับผม อยู่ถนนสายรอบเกาะ อยู่ระหว่างแม่น้ำซอยสองกับซอยสามครับ สุดท้ายนี้ขอฝากร้านสมุยรุ่งเรืองอลูมิเนียมแอนด์กลาสครับผม งานคุณภาพให้นึกถึงเราครับขอบคุณครับ